สบายดีพี่น้องมันสุขุสุคนนะจ้า สบายดีพี่น้องมื้อนี้อ้นกะ สิได้มา กดเงินไปมอบให้สร้างเนาะพี่น้องเนาะให้กะหน้าเนาะพี่น้องเนาะ กะสิยังที่เว้ากันว่าสิบล้านเนาะพี่น้องเนาะสิบล้านแต่ไอ้หน้าเพิ่นเอาไปก่อนแล้ว สามล้านเนาะ และเพิ่นมาเบิกน้ำอ้นอีกเพิ่นมาเบิกน้ำอ้นตอนช่วงสงกรานต์อีกล้านหนึ่งเป็นสี่ล้านเนาะพี่น้องเนาะ และเงินภายในสิบล้านน่ะเหลืออยู่ประมาณหกล้าน เหลืออยู่หกล้านแล้วอ้นว่า ได้เว้ากับแล้วแล้วว่าสิให้อ้ายกะหน้าเพิ่มอีกล้านหนึ่งให้มันเป็นเจ็ดล้านรวมทั้งหมดแล้วเป็นสิบเอ็ดล้านพี่น้อง และเพิ่นบ่เอาเพิ่นว่า เพิ่นบ่เอาเพิ่นสิเอาภายแต่ในสิบล้านหันเพิ่นว่าและอีกล้านหนึ่งสิให้เพิ่มแลให้อ้นให้บ่าวตาถ้ำกับบ่าวอ้ายซะเพิ่นว่า เพิ่นเพิ่นบอกอ้นมาแบบนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้ก็สิ กดเงินกดหยังแล้วก็ไปให้อากาหน้าเลยพี่น้อง ก็ขอบมกขอบใจทั้งเพิ่นหลายๆที่ ซอยอ้นน้อยนะพี่น้องเนาะขอบมกขอบใจ อ้ายกะหน้าหลายๆที่ซอยก็ขอให้อากาหน้ามีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องอ่าคนในครอบครัวเพิ่นก็ให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง ซอยน้องซอยหนุ่งก็ขอบมกขอบใจหลายๆขอบใจทั้งบ่าวตาถ้ำนี่แหละพี่น้องแล้วก็บ่าวอ้ายแล้วก็ ทุกๆคนนะพี่น้องเนาะที่บ่ได้เอ่ยชื่อพี่น้องเอ้ย คืออันนบ่าววันก็ขอบใจที่ว่ายืมมาอุปกรณ์ของเพิ่นมาเฮ็ดมาหยังก็ขอบมกขอบใจหลายๆเด้อนะบ่าวเด้อ ที่ เพิ่นให้เครื่องอุปกรณ์มาเนาะซอยแบบเป็นอันอ่าอิหยังเฮ้ย
เป็นลูกหมูแนวตัดแล้วอันน่ะแนวซี่
แนวตัดแนวอิหยังเนาะพี่น้องแล้วก็ซับแป้งน้ำหม้อจอดหม้อหยังเพิ่นก็ให้ยืมมาใช้เนาะมาซอย
แม่นแหละ ซอยน้ำใจพี่น้องทุกคน
ขอบมกขอบใจหลายๆแต่ตอนนี้โอนก็สิกดเงินหลังจากกดเงินแล้วก็สิไปตลาดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ทางอัน
เพราะว่าสิซื้อของกินเมื่ออั่นเฮ็ดสู่พ่อกินเลยพี่น้องเอ้ย โอนก็บ่สบายพี่น้องเอ้ย ไข้เมื่อเช้านี่ให้กินยาก็คือว่าไข้แน่ แล้วบ่าววันให้ไปอั่นแทกตั้งทรงเพิ่นมีเครื่องแทกตั้งทรงพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ไปแทกน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะโอนก็
ลงเลยเด้ตอนบ่ลงตอนเช้านี่กระแทกขึ้นแห้งแล้ว ทางทรงตุย
เป็นน้ำเฮาตุ้ยหลายนี่แหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
พยายามบ่กินของหวานพยายามลดอยู่พี่น้องโอนก็
อันนี้เป็นตู้พี่น้องเลยนี่แหละ ตู้ยูเซโนตู้กดเงินธนาคารพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้อง อยู่ทางไทยกับอันเดียวกันเนาะพี่น้องประมาณนี้แหละตู้กดเงินกัน
ตอนนี้อ้นก็ได้มาฮอดห้องแล้วเด้อจ้าพี่น้องเงินอ้นก็ไปกดมาแล้วเรียบร้อยเนาะเงินนี่อ้นก็สิได้ไปมอบให้อากาน่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิให้ เบาตะถ้ำกับเบาอ้ายนำพี่น้องจำนวนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ ให้เบาอ้ายผ่านมากับเบาตะถ้ำผ่านมากะ อ่าเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะแล้วก็บ่ได้เว้าออกไปในคลิปพี่น้อง ก็มีสุดนี้แหละสิได้ให้เพิ่นแล้วก็สิได้ถ่ายคลิปนำพร้อมกับแอนกาน่าพี่น้องเอ้ยแต่คันสิไล่มากะเบาตะถ้ำกับเบาอ้ายนี่ที่โอนให้มานี่ก็ตกอยู่เป็นล้านล้านปลายเนาะพี่น้องเนาะที่ให้มากับรวบรวมทั้งตัวนี้นำเด้อพี่น้องเด้อเป็นล้านแหละ ล้านปลายเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องรอติดตามไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะสิไปมอบเงินให้กันหน้าแต่คนที่มอบก็สิเป็นพ่อเอ พ่ออ้นสิเป็นมือกล้องเนาะพี่น้องเนาะไปรอติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเพิ่นสิดีใจส่ำใด <laughs> นี่คือน้ำพักน้ำแรงของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็ อ่า ดีใจเช่นกันเนาะที่อ้ายเพิ่นช่วยเหลือเฮามาเด้อพี่น้องเนาะเฮ็ดให้เฮามาฮอดขั้นนี้นะพี่น้อง ปาดโตทางนอกพี่น้องแม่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 ง
น้อง
แม่ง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 ฮะ
กำลังกินมัสลี
ฮะเออเอาซะให้ก็กินเด้อพี่น้องนี่ค่ะ น้องเมฆกับสาวกุ้งพี่น้อง
ขอนะบอกให้กินนะ
สาวแปงกับลูกสาว
สบายดี
อี
ปุ๊บป้าโทรไปแต่อย่างยางน้ำลังแท้ในมือ
เงินและสิไปมอบให้อันไอ้กระด้ามุงหลังคงหลังคาแล้วนะ
มาเห็นเงินได้เนี่ยบ่
ฮะ เห็นเงินแล้วอยากได้เงินพี่น้องรัตนาพี่น้อง
เออนุ่งส่งกันทั้งหน้าทั้งหลัง
มือมือนะโดดใส่จะมาในเรื่องข้อเขาจนจะหัก
ขอแน่วันนี้ขอแน่วันนี้
เอาแล้วแม่ลูกมาเนี่ย
ขอแน่วันนี้
ไปก็พี่น้องพูนละเพิ่นนั่งพูนละสิ สิเพิ่นเฮ็ดหยังกันอยู่เฮือนพุ่นละเด้อพี่น้องเด้อไปก่อนสแปงตัวละสิมานั่งลิ้นนำมาแล้วพี่น้องหัวโล้นพี่น้อง หัวโล้นมาแล้วมาแล้ว เริ่มคอเลยพี่น้องเด้อเริ่มแบมือคอแล้วเริ่มคอเป็นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเริ่มคอเป็น
เห็นแล้วตาเอ้ย อันนี้คอแล้วได้
อ่าคอให้พี่น้องพี่ฮะมือเพิ่นน่ะ
อืม
ฮะเพิ่นเริ่มอยากคอแหละ
อืม
หากะหกเดือนปลาย นี่เพิ่นเฮ็ดหยังกันพี่น้องซุ่มแซวกัน อยู่บ้านอ้นน้อย ตาตาติบติบนี่กินแท้แน่
มอดก็ได้นะ
อ่ะพ่อแอ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็
สบายดีพี่น้อง
มุงหลังคาเพื่อนอ้นน้อยก็
สำเร็จแล้ว
แล้วเรียบร้อยแล้วแล้ว
เหลือแต่ลบเลยพี่น้อง
พ่อแอก็ สิมอบเงินจำนวนที่ว่ากาหน้าเพิ่นมาเฮ็ดซอยเนาะ อ่ามูลค่าก็ประมาณเพิ่นเอาไปก่อนแล้วก็ประมาณสี่ล้านเนาะ แล้วยังอีกหกล้านแล้วก็ทั้งเบิดรวมกันแล้วเป็นสิบล้าน
สี่ล้าน สิบล้านว่าสิให้เพิ่มอีกล้านหนึ่ง
สิให้เพิ่มอีกล้านหนึงแล้วเพิ่นละมอบให้ลูกมือให้เท่า
เป็นสิบ เป็นสิบเอ็ดล้านแล้วเพิ่นว่ามอบให้ตาทำกับบ่อ้ายซะพี่น้องเอาตาทำ
สวัสดีพี่น้อง
บ่อ้าย
เฮ็ดเวียกเมื่อย ใจเลย
อ่าว่ามา
แล้วมอบ
อันนี้ก็จำนวนเงินเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือเงินหกล้าน แต่สิมอบให้กาหน้าสอง สาม สี่ ห้า หกเนาะ ให้กาหน้านับเอาเนาะ
อ่ากันน่ะ
นี่ก็
นับครบได้ <laughs> ครบมาเช้าหน้าให้เงินมาครบมา
เพราะว่าจะบ่ได้เฮ็ดเป็นพิธีพี่น้อง
เออ
ตัวนั้น
แต่ทำมา
เราทำ บอกอ้าย
แต่ทำนี่กะให้ผ่านๆมากะ หลายอยู่พี่น้องเอ้ยกะพี่ละให้บ่ได้ถ่ายคลิปผ่านมา
สองสามสี่ห้า
ขอเป็นเลยนะเฮ้ย
ทำห้าแสนเด้อพี่น้อง นับเอามาอ้ายมา หนึ่งสองสามสี่ห้า
บอกอ้ายหาแต่เขามันนี่ตั้งมาแต่ตั้งเสาผู้
อ้ายก็ห้าแสนพี่น้อง
เออ
บอกอ้ายเขามานี่
อืม
กะให้ผ่านมากะให้อยู่เนาะอ้ายเนาะเออหากเฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปให้น้องนุ่งพี่น้องเอ้ยเฮา
อืม
เล็กๆน้อยๆกะ
นี่ก็สิบ่เป็นหยังนะพี่น้องสิมอบถึงที่ยัง
อ่ามอบเงินให้อ้ายกะหน้าเลยเด้อพี่น้องเด้อ
นี่อ้ายก็น่าคืออะไรก็
ขอบมกขอบใจเจ้าหลายๆที่มาซอยกะเด้อ
กันเสาน้อยก็
ขอบใจยนบเฮาเฮา ขอบมกขอบใจให้มีแต่ความสุขความเจริญและครอบครัวก็มีแต่เงินนองทองไหลมาบัดนี้อากาหน้าเอ้ยเจ้าก็ได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวยน้องสวยนุ่ง
เพราะว่า มื้ออื่นก็ยังสิเฮ็ดแค่ว่าอันนั้นแล้วก็
พอมันนี่แล้วก็ยังสิเก็บให้มันแล้วเรียบร้อยเบิดพี่น้องอย่าง
เก็บให้มันแล้วเบิดแล้วก็สิเฮ็ดเทคาน
ส่วนของกันนะ
เทคานแปลว่า
ก็บ่มีหยังก็อาศัยน้องนุ่งแหละมาเฮ็ดซอย
ยัง อืม
ใส่น้องเอาใส่น้อง
บ่ได้เขาก็เฮาก็เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ดอก
แม่นแหละเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้
แต่ทำบ่อ้าย
มีพ่อเฒ่าแอแน่เนาะ
แม่นละสาวแอ
ผู้เฒ่าแอ้นี่บัดสิเมื่อจึงเอาให้ค่ะน้ำมันลดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ยแสนหนึ่งก็เรือกินพ่อเฒ่าแอฮอดบ้านพี่น้อง ประมาณสิบดอล
อ่ะ ขอบมกขอบใจหลายๆทางเบาอ้ายนี่แหละกับ น้องชายเบาตะธรรมขอบมกขอบใจหมดทุกคู่ทุกคนนั่นแหละ แล้วก็ทุกทุกคนที่บ่ได้เอ่ยชื่อก็ขอบมกขอบใจหลายๆที่ซอยเนาะพี่น้องเนาะ น้องนัดก็มาแล้วพี่น้อง อ่าน้องนัดกะ <laughs> เบาเต้ว่าหยอกพี่น้อง สิเอาเงินมาให้เมียบ่เลือได้พี่น้องลูกลู่ลูกล้นอยู่นี่ <laughs> ลูกลู่ลูกล้นเช็ดจังได้ดีเช็ดจังได้ดีอยู่ สิเอาเงินมาให้เมียบ่ขึ้นอยู่พี่น้องฮะ ขึ้นอยู่ <laughs> อ้าตาแม่แน่น้องนัดเพิ่นก็ เอาคู่มือพี่น้องเอาหลาน มาหาคู่มือแล้วตาติบๆนี่ได้ มาหาคู่มือแล้วกินมักสลี
กินอะไรดี
เออกินมักสลี มืดผ้ามืดพ้นเด้อนี่พี่น้องคือฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะ สิสิตกบ่รู้ว่าตกก็ยังบ่ฮู้ บรรยากาศก็ ตอนนี้ก็ห้าหกโมงแล้วนั้นเนาะ ที่เพิ่นก็นั่ง ซุ่มกันนะบ่าววันแน่อยู่หันพี่น้องไอ้อุ้ยพอแอบาตะธรรมบ่าวเต้อะไรพี่น้อง ทีมงานผู้ชายพี่น้องในคุ้มนี่แหละ มากับน้องเมฆนี่นะพี่น้องคนหล่อในตำบลนี่พี่น้อง
อยากแห้งเนาะ
อืมกินได้พี่น้องเอาจังไห้ก็กิน เอาจังไห้ก็กินมะกล้วยกับกับโรมมะกล้วย
เออกินนี่เด้ บ่ บ่มีแค่มีแค่ก็จังแห้ง
อาโอนก็สิไปหาเห็ดกับข้าวกับน้ำเด้อ พี่น้องเห็ดก้อยปลาต้มปลา น้องนัดพอดีเลยน้องนัดอุ้มน้องเมฆแล้วก็ ให้เซากุ้งเมื่อข้างหม้อต้มปลาโอนก็สิไปล้างปลาก้อยพี่น้องเห็ดก้อยปลากิน อันนี้อ้นก็สิกลับห้องแถวเด้อพี่น้องเด้อ หาเห็ดกับขอกกับข้าวซอยปูซอยปลาก้อยเนาะ ถ้าพ่อพี่น้อง จะนอนสิเพิ่นกะ เลิก วงกะหากินข้าวกินน้ำอาบน้ำอาบในเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนพี่น้องลาไปพร้อมกับสาวแปงเนาะพี่น้องเนาะ ฝาก
ฝากติดตามส่งครอบครัวชาวผู้ไทยในเด้อช่วงนี้จักเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย คือว่า บ่ได้เห็นเขามา หรือว่ามันอยู่ไกลโพดบ่
แล้วก็ฝากติดตามอ่าช่องครอบครัวสาวผู้ไทยนี่เด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
แต่เก่ายังว่าอืม